ต้อนรับตรุษจีน ใหม่จ้า
เปรียบเสมือนว่าอยู่ที่คนไกล ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดจากใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านใจ อ่อนไหว เหลือใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพียงผู้เป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว หากเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จอหรือชิดอยากให้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไกลห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นทิ้งทางคนบ้า นั่นหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจะเหลือทน ก็โปรดได้แต่อย่าเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจนหากสิ้นลม 16 กุมภาพันธ์ไปแล้ว ยอมทิ้งความทุกข์ความโศกไม่ยอมอายยอมความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักกะสั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวพอตายหาเอาใหม่เป็นความสุขทางใจ ที่เด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนที่ตกฟ้ามาเปียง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 บ่เคยเปียงจากเอแกงสาวสาวหมอลำบอกเคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่หมูเจ้าสันสาสุข ย้อนคนเกิดคนเบื่อ ย้อนที่มึงไงงอ ไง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 งอ เพื่ออย่างนั้นสิ เพื่อนเธอพร้อมบ่จ้าเพื่อนเธอพร้อมบ่จ้าคนโสดขยับมา สิบห้า ยาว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 สำหรับยาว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 ชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสือ เรื่องเรื่องเรื่องเราชื่อนั้นเรื่องเรื่องเรื่องหมดให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปหมดกันในห้องบ่สนห้องบ่ผู้ใด เห็นเวทีกระมองสั่งความเพียงบาผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมาหัว บ้านเทพเงี้ยใช้จีนสีแดงของไปจีนสีดำพี่น้อง ว่าจีนดำดำชุ่มหมองมาหามลอง โอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคยมาแสดงอยู่วัดตะพังนี่พี่น้อง3 ปี 4 ปีที่แล้วสาธุมาก่อตั้งวงใหม่เพิ่นก็ยังจ้างอีกขอเสียงปรบมือให้ทีมงานบัตรในพี่น้องขอบพระคุณทางทีม คณะกรรมการทางวัดแล้วก็เจ้าอาวาสทางวัดด้วยนะครับผมที่ยังคิดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตะกี้กับมาในฐานะอาชีพแบบ แต่มือนี้มาในที่แบบว่าโตเกียวมิวสิกกับพี่น้องเนาะมือนี้เล่นเร็วในจักหน่อยปกติเราเล่น3 ทุ่ม3 ทุ่มวันตี 2พี่น้องมือนี้เพิ่นไปขาพวกเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งวันนี้แหม่ ผู้ใหญ่บ้านลุกลุกทั้งลุกทั้งบ้านตื่นศิลปินกับง่วงๆแง่ๆอยู่ปกติเสียงเริ่มมากกว่า3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แต่ว่ามือนี้6 โมงแรกแต่งหน้าจะบ่าย 3หลวงพ่อมาให้เล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วลูกมาสั่งเที่ยงคืนให้กลับบ้านเลยพนักงานสีแม่แล้วก็ฟ้าวมาภาษา ตาเหยียกตาล่างมาเอามอดมาเอาวัดนี้เราเคยมาหรือเปล่าความทรงจำในเฟซบุ๊กเด้งขึ้นมาพนะเพเรอยู่ประกาศแช่มีหลายคนในกลุ่ม แรงหวานหวานไม่ค่อยได้ ใช่แต่คำว่าโอ้ยใหญ่จนมาเลียวานไม่ถึงพวกมึงคนนี้ กูรักมึงสุดหัวใจ ไม่รู้ที่ถามให้ แต่พอข่าวแค่มึงอยากมีทางกัน แรงพอคุณไม่ค่อยซึ้ง มึงจึงรักไม่ได้ มึงชอบกังนำสไตล์ แบบเกาหลีพวกนั้น ความจริงใจและรักแท้ แลไม่น่าสูญพัน แต่ภาษาไทยที่กูใช้นั้นมึงว่ามันน่ารำคาญมันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกของสาว กูยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทรมาน กูผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนใส่ไม่สงสารกูคนบ้านนากูต้องสู้ผ่านวาระนี้ จนถึงวันตาย เวทีหลอกเกิดทองแดงเรื่องอื่นให้กูแลกลา สำเนียงลูกครึ่งฝรั่ง แบบฉันรักเธอรู้ไหม กูว่าดัดจริต ฮักจริงสำเนียงคนตาย แต่สิ่งที่กูทำลายงาน คือรักมึงได้ คนเดียว รักเดียวใจเดียวครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแฟน
แต่เพลงนี้กับอุตสาฟังส่วนที่โจกยังสิมาไกลตาฟังยังอีกอยู่หัน
เอาเพิ่นขอมาได้แบบนี้
ขอมาตี
ป้าเพื่อจะเป็นจีนเนาะ
นี่แหละของคนจีนของแท้
เอ้ยบักเจ้าพุ่งไง
เอา อัน เอาฝากเอาเงินให้ผู้สาวเถาก่อน
สาวยโสคำเขื่อนแก้ว
เดี๋ยวค่อย
โอเค ตี เอามาขอบคุณนะครับผม โอเคครับแม่อย่าว่าหีเขี้ยวบอดีหาบอกครับว่าหีในวัด
คันเราได้หีในวัดเป็นหยังมันเป็นหยังหัวหน้า
มันบาป หีมากวนที่ เอาโลด
สแมนหน้าโล่งแต่สแมนขึ้นมาโดนกระดอกกระเดียแต่ตอนนี้แม่
เอามึงขึ้นมาบอกมาใหม่กูอย่างอีบอกมือนี่มึงใส่ชุดตุ๊ดจีนมามึงอื่นแม่นที่มันตุ๊ดจีนน่ะนะ
เขาใส่มาต้อนรับเนาะต้อนรับตรุษจีน
เอา บ้านมึงมีเสื้อตุ๊ดจีนเป็นคนจีนอยู่ที่
มีเหรอไหมเนาะ
แบบไหน
จีนแดง จะคล้องในแต้งเป็นอีหยังมากมือเนี่ยไปถามกันเนี่ย
เอาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบว่ายุทธภพคนจีนเมืองจีนแบบว่ามีกำลังภายในเขาเรียกว่าแบบโมเดิร์นสมัยใหม่มึงจะมาใส่กูกูอยู่นี่
มันบอกคือจังจอมหยุดมันบอกคือจังโมเดิร์นสมัยใหม่เด้อข่อยเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
มันคือหยัง
มันคือจังเกตเปิดโรงงานบ้านสมุนไพรไปจังซั่น
มึงจะมาเจ็บเลยอยู่นี่หยังอยู่นี่เขาดีไซน์ออกมาแบบทันสมัยมึงจะมาใส่กูจังอบตหยังอยู่นี่บ่ได้นะ มึงก็จังเห็ดใส่ชุดจังอบตจะงานกุจีนะบักนี่
คืออบตจังไหนมันจะคือตัวจีนมานี่ต้องคุณแม่ขอเสียง FC คุณจริงจังได้เร็ว
เอ้ย
เขา
คนอีสานอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเอ้ย บ่หน้าบ่หลังกับกูตีกันนี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังก็มีครับฮอดลูกสาวเอซีพัดลมเอาไว้อยู่กับลูกกับลูกไปจนปัดทุกทีโซฟามองหน้าไหลจีไว้เบื่อเต็มที่ให้ออกไปเถียงนา เบื่อโซฟาไปเช็ดหน้าบ้านก็ได้อากาศสบายสีไทยได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเช็ดหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพูดกันมากันร้อง จับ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  จับจับจับ จับ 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 อีหยังกักรักเสียกันตัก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 เราบอกครับโปรดมันความเจ้าหูน้อง พัดลมเขาเอาก็ผูกทั้งหลังทั้งลูกก็ห้องไอ้ละน้องโซฟาอยู่เพื่อนกันน้องพักกันเพื่อนเราบอกไอ้ออกมาเบิ่งโตเกียวมิวสิค เบื่อโซฟาไปเช็ดหน้าบ้านก็ได้อากาศสบายสีไทยได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเช็ดหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพูดกันมากันร้อง จับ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  จับ จับ ขอเสียงคนบ่ถูกหวยเลยจ้า โชคนะ เพื่อนเป็นหยังพ่อใหญ่เพื่อนเป็นหยัง เจ้าเป็นหยังกระดอกกระเดียดเขาบอกแข่งไปอยู่ เออ พ่อเจ้าขายอะไรไปว่าเนี่ย จะไม่ขายขาขายยาคนเต็มนั่นเราได้กับได้แล้วได้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ขอเสียงนะครับ ขอเสียงให้ป่านนี้ ขอเงินก็ดูขอเงินนะครับ สิ้นปีแล้วพี่น้องคาไฟคาน้ำภาษีมาซอยเหลือจุดเจือผู้ใหญ่บ้านที่เรียกนี่มาอ่างเบียร์ผมมากินแล้วจะขวดเร็วๆอย่ามาเดแต่เงินเดเบียร์มานั่งมือหนึ่งข้างในผมก็มาขายเบียร์เอางานมาปีสาธุเด้อว่าไอ้ปากคนนี้ เขาบอกว่างานเราไม่ขายสุราพนาเป็นเราแน่นอน บ่แม่นหรอกล่ะเพราะว่าเตรียมมาห้ามอยู่ บ่แม่นหรอกล่ะกินรวดพี่น้องคนเราเกิดมาชาติเดียวตายชาติเดียวพี่น้องเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตายหรือไม่ตายมือนี้เราต้องกินให้เต็มที่พระเจ้าพรุ่งนี้เราจะหัวสักไปพร้อมๆกัน ใช่ไหมฮะ
ส่วนไอโดนคนแรกเป็นแบบแจ็คสันนั่นไงส่วนไอดอลคนไทยไม่ใช่ใครคือติ๊กชีโร่ รอรับได้เลยไข่ของกิมเพน สัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย รอรับได้เลย ไข่ของกิมเพน สัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย
ใช้ไข่ของพี่เพชร โอ้ยไข่พะโล้เลยโอ้แม่
มึง
ใครบอกมา
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะพ่นสั่งกูทั้งวัน ก็อยากจะซื้อ หุ่นยนต์สักตัวเอาไว้ช่วยทำครัวช่วยกรีดยางตัดอ้อยขนมันแต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟที่ เรามาเต้นด้วยกันสร้างมันเป็นแบบหุ่นยนต์ ผมไม่สับปะดนเต้นแบบคนเอามือลูบไหล่ ไอดอลของคนแรกเต้นแบบแจ็คสันนั่นไงส่วนไอดอลคนไทยไม่ใช่ใครคือติ๊กชีโร่โยมา
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดจากใจ ก็คงไม่ตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เหลือใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพียงเพื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวผ่านกันวันไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชิดอยากให้เธอสมหวังห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไกลห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่ยังนาน เพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้นลม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ถ่ายไปลง TikTok เยอะๆนะ แฮชแท็กสร้างปัญหาโคตรสร้างเลยนะ แย่งหวานหวานไม่ค่อยได้ ใช่แต่คำว่าโอ้ ใหญ่จนมาอย่าหวานไม่ขึ้น ถึงพวกมึงคนนี้ กูรักมึงสุดหัวใจ ที่รู้ที่ข่าวไม่ แต่พอข่าวแพ้มึงอยากมีเมีย กัน แรงพอคุณไม่ค่อยสิ้น มึงจึงรักไม่ได้ มึงชอบกังนำสไตล์ แบบเกาหลีพวกนั้น ความจริงใจและรักแท้ แม้ไม่นานสูญพันธุ์ ดังภาษาไทยที่ผู้ชายกัน มึงว่ามันน่ารำคาญมันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย กูยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ก็ รำคาญ กูผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนมึงสั่งไม่สงสาร คนบ้านนาคือการสร้างบานบารมี จนถึงวันตาย